คลื่นวิทยุเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความยาวไม่เหมือนคลื่นเอ็กซเรย์ที่มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสั้นกว่า ทั้งสองคลื่นอยู่บนคลื่นความถี่ของสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ทุกวันนี้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าได้มีการนำมาใช้ในชีวิตประจำวันกันอยู่แล้ว แต่ในขณะที่เทคโนโลยีปัจจุบันของเราสามารถสร้างคลื่นแสงหรือคลื่นวิทยุได้ แต่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีประโยชน์มาก ซึ่งเราไม่ได้นำมาใช้ จะอยู่ระหว่างคลื่นวิทยุและคลื่นออปติคอล ซึ่งคลื่นนี้อยู่ระหว่างคลื่นไมโครเวฟกับคลื่นอินฟราเรดซึ่งเรียกว่าคลื่น Terahertz ที่ห้องทดลองทดสอบนาโนสเกลอิเล็กโทรออปติก ซึ่งเชี่ยวชาญในด้านแสงและวัสดุนาโน ในโครงการสำคัญที่ได้รับทุนจากสภาวิจัยแห่งยุโรป เราได้ออกแบบวัสดุโครงสร้างนาโนที่มีความซับซ้อน ที่มีขนาดเล็กระดับนาโน ที่สามารถสร้างและควบคุมคลื่น Terahertz ในการสร้างคลื่น Terahertz เราได้ส่งคลื่นอินฟราเรดไปยังวัสดุนาโนนั้น เพื่อสร้างคลื่น Terahertz และที่สำคัญคือ เราสามารถออกแบบลักษณะเฉพาะของคลื่น Terahertz ได้และเราได้พัฒนาอุปกรณ์ที่สามารถตรวจเช็ควัสดุต่างๆ โดยที่ไม่ต้องมีการตรวจเช็คด้วยการมองเห็นของมนุษย์ได้ เช่น ตรวจโครงสร้างของวัสดุต่างๆได้ เช่นการแยกแยะระหว่างยาจริงกับยาปลอมได้ โดยไม่ต้องเปิดดู รวมถึงการศึกษาทางศิลปะด้วยว่าจริงหรือปลอม จากที่เราได้สร้างคลื่น Terahertz ด้วยอุปกรณ์ของเราขึ้นมา จึงนำไปสู่การใช้งานในหลากหลายด้าน ด้วยการสร้างเครื่องมือใหม่ๆ และพัฒนาการค้นคว้าและวิจัยทางวิทยาศาสตร์ต่อไป